ท่านบอกว่ามีพระพรหมมากั้นเศวตฉัตรไว้ แล้วท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่แวดล้อมทั้งสี่ทิศ แล้วท้าวสักกะเทวราชก็ใส่ฟืน ไม่มีควันอย่าง เป็นมีแต่ถ่านปราศจากควัน ก็หุงเสร็จก็อย่างที่พระอาจารย์เล่าอย่างตักใส่ถาดทองคำแล้วครอบด้วยถาดทองคำหุ้มด้วยผ้าสีขาวอีกทีนึงนางก็ทูลศีรษะมาที่เนี่ยโยมถ้าลัดทุ่งมาก็ประมาณสัก500 เมตร ประมาณนี้นะแล้วก็มาทูล เทินศีรษะเหมือนสตรีชาวอินเดีย หุ้มด้วยผ้าขาว แล้ว บาทของพระองค์สมัยที่คติการะพรหมได้ถวายมาก็หายไป พระองค์ก็เลยรับด้วยพระหัตถ์ นางสุชาดาก็บอกว่ามโนรสของหม่อมฉันสำเร็จลงฉันใด ขอความปรารถนาของพระองค์จงสำเร็จลงฉันนั้นแล้วก็ถวายด้วยถาดทองคำครอบด้วยถาดทองคำมีค่าเป็นแสนกหาปณะเหมือนกับเปื้องใบไม้ที่มันร่วงหล่นไปไม่เสียดายเลย พระองค์ก็รับข้าวมธุปายาสไป แล้วก็ ทรงปั้นเป็น ก้อนเท่ากับจาวตาลนะโยม เพราะว่าพระทนของเจ้า40 ซี่ พระลักษณะมหาบุรุษงดงามมากผิวพรรณตอนนั้นเปล่งปลั่งวรรณะงดงามรัศมีสีแสงออกเลยโยมนะเพราะพระองค์มาเสวยพระกยาหารอันนี้เขาปั้นย้อนเฉยๆเป็นรูปต้นหอม ที่จริงพระองค์ประทับที่นี่เหมือนกับเทพบุตรโยมลักษณะพระมหาบุรุษ ทั้ง80อนุพยัญชนะทั้ง อนุพยัญชนะทั้ง80แล้วก็ทั้ง พระลักษณะ32ครบถ้วนเลย นางถวาย
ဦးဇင်းတို့ဆုံရင်ခွင့်ပြု တဲ့ဦး ဇင်းနမောတ တလေးနဲ့
ทั้งถาดทองคำที่นี่
ဦးဇင်းတို့ခန္ဓာကို ပါတယ်။
พระมหาบุรุษก็ปั้นข้าวเท่ากับจาวตาลเป็น 49 คำ
အားလုံး မြတ်စွာဘုရား ရှင်ဘောတော် ဘာသာကို ကြည့်ပြီးနမောတတလေး နဲ့နော်။
พระองค์ก็ลงสงสนามที่แม่น้ำเนรัญชรา
နမေ ာ တတ
แล้วก็มาเสวย
ဘဂ ဝတော
พระ
အရဟ တော သမ္မာ
เสวยข้าวมัทุปายาตอยู่
သမ္ ဗုဒ္ဓ တ
อันนี้ สัปดาห์
နမေ
ที่
ာတတ
แรก
ဘဂ ဝ တောအရဟ တော
เริ่มตรัสรู้ พระผู้มีพระเจ้าก็ตรัสเรื่องราวของการบูชา
သမ္ မာ သမ္ ဗုဒ္ဓတ
ด้วย
နမောတတ
การ
ဘဂဝ တော
ว่าด้วยการปรินิพพานมันมี 3อย่างเดียว
အ ရဟ တော သမ္
1 กิเลสปรินิพพาน
မာ သမ္ဗုဒ္ဓ တ
2 ขันธปรินิพพาน 3 ธาตุปรินิพพาน
ဒါဦး တို့ ခုရောက် ရှိတဲ့နေရာကဘယ်နေရာလဲဆို
ว่าด้วยการปรินิพพานที่ถวายข้าวมัทุปายาต 1 แล้วก็
သု ဇာတာ ဘုရား ကိုသွား ရောက်တဲ့ နေရာလို့ ခေါ်
นายจุนทกัมมลบุตร
နော်။ ဒီလိုမဟာ ကရ အနေနဲ့ လည်း တရားကို မြတ်စွာဘုရားရှင် အဲ့ဒါ
1 ถวายสูกรมัทวะ มีผลมากมีอานิสงส์มากเท่ากันเลยโยม
အော်တိုဘာလနေ့မှာမြတ်စွာဘုရားရှင် ဒီနေရာ ကိုကြွ ရောက် သတင်းသုံး နေတယ်။
ทำไงเราจะได้บุญด้วยอะโยม มีวิธีไหม
ဒီနေရာမှာဦးဇင်းတို့သုဇာတာရဲ့
ใช่
တောင်းတချက် နှစ်ချက် ရှိတယ်။
บุญกิยาวัตถุ 10โยม